พอสำนักเพิ่นแม่ปู่ แต่ว่าซื้อคือกันหมดบ่ได้มันเต็มแล้วอันแล้วว่าซั่นว่า
เป็นว่า
ต้องให้มันเพี้ยนตัวหนึงว่าซั่นเพิ่นว่ามันจังค่อยสิซื้อได้ว่าซั่น
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ใดคือว่างไว้ดี ไปซื้อของเพิ่นเด้เพิ่นขอ
สาธุสาธุปู่ดำ ปู่ดำ ยายเฒ่าเด้อกับน้องแพง ได้มาลำปู่ดำมาถวายเพื่อมาขอพรมาปู่ มามื้อนี้วันนี้ก็อยากได้โชคได้ลาภ
นั่น
มา เพราะฉะนั้นมื้อนี้ลูกหลานมาแล้วก็บ่อยากพลาดโอกาสก็ขอให้ปู่เพิ่นนำโชคนำลาภให้ลูกให้หลานได้กลับบ้านกลับเรือนพอได้ไปเสริมสร้างบารมีมาเด้อปู่เด้อมามื้อนี้ขอให้บุญญาบารมีคุ้มครองคุ้มครองรักษาให้ได้โชคได้ลาภให้ได้เงินได้ทอง มา
เรื่องดีว่าเราส
ปรารถนา คันได้แล้ว ที่ว่าน้องแก้มจะได้นำเงินมาลำให้ปู่ลำถวายปู่ให้เป็นจังบุญไปวันที่หนึ่ง อันพฤศจิกายนนี้ผู้ขาเด้อจะได้กลับขึ้นมาหาปู่อีกจะได้มาลำถวายจะได้ ของมาถวายปู่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างตามความมุ่งมั่นปรารถนา มื้อนี้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จเด้อปู่เด้อสาธุสาธุสาธุ
ไปค่ะด้วย เจ๊นั่นเห็นปะจ้ะ คิดง่ายออกมาแล้ว มาไปเขียนอะไรแล้วเขียนว่าเป็น สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่
ปู่ยาว
อาจารย์น็อตแล้วนะจ๊ะ
อืม อืม
ตอนนี้นะคะก็ ขอพร ปู่องค์ดำจ้า
จุดธูปนะคะปู แต่วันนี้ขอโชคนะคะ จุดธูปเป็นเลขธูปปู่ดำนะคะ ขอเลขธูปนะคะ ขอธูปปู่ดำนะคะ เดี๋ยวรอดูเลขธูปนะคะ ตอนนี้ได้มาแล้วสองตัวนะคะ เดี๋ยวรอลุ้นตัวที่สามนะคะ ตอนนี้เจ็ดแปดมาแล้ว เดี๋ยวรอลุ้นตัวที่สามนะคะสำหรับเลขธูปนะคะ ที่น้องแพนขอปู่ดำที่ตำหนักอาจารย์น็อตนะคะ อ่ะสามตัวได้มาครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูนะคะ สามตัวได้มาครบแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวค่อยไปดูธูปนะคะ มันบอกซื้อโลดว่าแทนจ้ะ
ตั้งได้ตั้งได้ออกกันจะสี่สี่
แปดเจ็ดห้า
ฮะ
แปดเจ็ดห้า
แปดเจ็ดห้า
จ้ะพี่น้อง เอฟ ซี ตัวเลขของน้องแพนก็คือแปดเจ็ดห้านะจ๊ะ
เลขธูปแปดเจ็ดห้า
ค่ะแปดเจ็ดห้า
โอ้ถ้าตัดออกมาเจ็ดแปด ตรงกับตัวเลขที่ อาจารย์น็อตปล่อยออกมาเลยเนาะ
เจ็ดแปดเจ็ดห้าแม่นค่ะ
ตรงกันเลย นะ เนาะค่ะพิจารณาดูเดี๋ยวแอดพาไปดูนะคะ
แปดเจ็ดห้า ค่ะ ไปพาพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นออกไปไปที่ละ ไปพี่น้องไปตัวเลขก็ได้แล้ว ไปถามน้องๆที่เป็นดวงดีนะ
แปดเจ็ดห้านะคะ เดี๋ยวไปดูเลขธูปนะคะ
ไม่หมดแล้วบ่
จ้าใหม่หมดแล้วแปดเจ็ดห้าว่าสั่น
แปดเจ็ดห้า
เดี๋ยวไปเบิ่งเดี๋ยวค่อยไปดูนะคะ เดี๋ยวค่อยไปดู
อันนอนเด้อเพราะว่าสำนักเพิ่นแม่ปู่ แต่ว่าซื้อคือกันหมดบ่ได้มันเต็มแล้วอันแล้วว่าซั่นว่า
เป็นว่า
ต้องให้มันเพี้ยนตัวหนึงว่าซั่นเพิ่นว่ามันจั่งค่อยสิซื้อได้ว่าซั่น เพิ่นว่า
อืมอืม
คันซั่นตัวที่สามขอเป็นเลขสี่เด้อปู่บ่มันเป็นเลขห้าว่าซั่น
อืมเป็นว่าปัดธูปออกมาแม่นอีหลี อืม
มันสิเป็นแปดเจ็ดห้าแล้วว่าตอนนั่งคุยกันอยู่หั่นล่ะ
ค่ะ
ยายอายเพิ่นเด้ออาจารย์นักเพิ่นก็ได้ตัวนี้ก็เลยว่าจั่งซี้สำนักเด้สำนักเพิ่นเด้อันกับปู่นี่ล่ะอยู่นี่ก็ที่ให้อาจารย์น็อตอยู่นี่เพิ่นเลยว่าจั่งซี้
ค่ะ
ก็เลยว่าอันตัวที่สามนั่นมันบ่เป็นเพราะว่าของเพิ่นเป็นศูนย์แม่นบ่
ค่ะ
จ้ะเพิ่นเลยว่าตัวที่สามเป็นห้าว่าซั่น
ค่ะ
ก็เลยว่าเอาตัวใดก็ดีคือกันล่ะปู่สำนักปู่คันปู่อยากให้ลูกหลานถือ ก็ให้ได้ก็ให้ได้กลับขึ้นมาร่ำถวายเด้อก็เลยว่าจั่งซี้ได้มาได้มาซั่น
ค่ะ
แต่ว่าก็คือจังว่าล่ะเนาะกับเพิ่นก็ได้จั่งซี้เราก็จุดก็ได้คือเพิ่นอยู่จั่งซี้นะ
อืม ค่ะ ค่ะแต่เลขธูปถ้าตัดออกมาสองตัวมันก็จะเป็นเจ็ดแปดแปดเจ็ดเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะ
ซึ่งอาจารย์เนาะเพิ่นก็ปล่อยออกมามีเจ็ดแปด แปดเจ็ดนำ
จ้ะ
เนาะค่ะการออกตัวนี้อีหลีนี่กับจะมาล่ำเลย หรือว่าในสามตัวเจ็ดห้ากับ
เราว่า
ที่จุดธูปได้ในมือนี้แม่นบ่ค่ะ
จ้ะจ้ะ
เพราะว่าเฮามา
เราอยากมาลำอะเราอยากมาลำก็เลยว่าเออปู่คันอยากให้อีหลาน้อยมาลำ ให้ปู่เฮ็ดให้มันได้คืออาจารย์น็อตเด้อเลขหั่นน่ะเพราะว่าอยู่สำนักเดียวกันเลยว่าจั่งซี้
ค่ะ
มาสำนักเพิ่นสนอกว่า
ค่ะ
เออเออได้ได้ว่าซั่น
อืมเพิ่นเลขธูปตัวไหนก็แม่
แปดเจ็ดห้า
แปดเจ็ดห้า
จ้ะ
ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งธูปบัดนี้
จ้ะไปไปเบิ่ง
หัวสักหัวขวงกันเด้อพี่น้องเลย
แปดเจ็ดห้านะคะ ชัดเจนเนาะค่ะ ตัวเลขชัดเจนนะคะ